ปล่อยไว้ตลาดน้อยได้ยินถึงด้านนะบ้านนี้เลย แก
ยาวนะยาวเลยยาวเลย
ทุ่งหญ้าสวนา
บรรยากาศเลาะริมมูล วันเช้าวันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์ วันวันวาเลนไทน์อาทิตย์หนึ่ง กี่คนในวันนี้กี่คน
เท่าไหร่สอง สี่หก
วันนี้อานนท์ห้าสิบคน
แปดสิบ
มาร่วมปั่นกัน ทะลุมาจากราชธานีอโศก ตอนนี้กำลังเลาะริมมูลบรรยากาศริมมูลโอ้โหตอนนี้เยี่ยม อากาศกำลังเย็นสบายอุณหภูมิประมาณลบสามสิบองศา อากาศยังหนาวมากเลยลบสามสิบองศาเมื่อกี้เที่ยวนี่จะทิ้งเลย ยาวเลยนี่ยาวเลย ลงยูทูบไม่ได้เอาทั้งแซ่บยาวเลย